พื้นหลังสีขาว ภาพท่าเรือปรากฏข้อความเศรษฐกิจ กลุ่มนางรำปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณี พื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความทุกเรื่องราวของอีสาน ภาพทุ่งนาปรากฏข้อความการเกษตร กลุ่มเด็กนักเลงขี่นกฮูกปรากฏข้อความการศึกษา ทันกระแสความเคลื่อนไหว ภาพตลาดปรากฏข้อความการเมือง กราฟิก ปรากฏข้อความเพลงเกาะติดประเด็น ภาพเมฆจากที่ท่าเรือปรากฏข้อความชุมชนพื้นหลังสีขาวมีโลโก้ NBT อยู่กลาง ข้างล่างโลโก้ปรากฏข้อ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ทาง NBT 11 TV อีสานค่ะ กดหมายเลข 11 ในระบบดิจิทัลค่ะ ก็สามารถมาพบกับรายการของเราได้ค่ะ หรือจะหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า NBT 11 TV อีสาน สามารถติดตามรับชมได้ทางหน้าแฟนเพจเช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะ เราต้องมาเผชิญหน้านะคะ อยู่กับฤดูฝนนะคะ ที่ต้องบอกว่าหน้านี้นะคะ มีฝนมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ รวมไปถึงสถานการณ์น้ำนะคะ ที่เกิดขึ้นในทั่วประเทศนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจค่ะ แต่ว่าจากการที่ได้มีการจัดตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนประชาสัมพันธ์ และการสื่อสารลุ่มน้ำชีนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ และก็สื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนค่ะ ในการสร้างการรับรู้ และนอกจากนี้นะคะ ยังรวมไปถึงการขับเคลื่อนการดำเนินการต่างๆนะคะ เพื่อที่จะช่วยอำนวยความสะดวกรวมไปถึงประโยชน์นะคะของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ อย่างวันนี้ค่ะอยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะ มาร่วมพูดคุยถึงสถานการณ์ฝนนะคะ ที่เกิดขึ้นในลุ่มน้ำชีหรือว่าภาคอีสานของเรานะคะ ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันตอนนี้เป็นอย่างไร และเราจะต้องเตรียมรับมืออย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันค่ะ ทางรายการนะคะได้รับเกียรตินะคะ จากทางท่านรุ่งระวีอ้นคดค่ะ ท่านผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และท่านชวนพิษเงินฉลาด ท่านผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดถึงเรื่องของสถานการณ์ฝนนะคะ ช่วงนี้ไม่ต้องไปพูดถึงที่ไหนไกลนะ ตอนนี้ก็ปล่อยๆมาแล้วนะคะ อยู่ที่ขอนแก่นเองนะคะ
ใช่
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เจอกับฝนเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันนะคะ ว่าณตอนนี้สถานการณ์ฝนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขออนุญาตเชิญท่านผู้อำนวยการรุ่งระวีนะคะ ได้พูดถึงบทบาทของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ เพราะว่าโดยทั่วไปพี่น้องประชาชนก็ทราบกันดีว่าถ้าอยากจะรู้เรื่องฟ้าฝนอากาศก็ต้องไปเช็คนะคะกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยา จริงๆแล้วเรามีบทบาทหรือว่าทำหน้าที่ยังไงบ้างคะท่านผอ.คะ
คือหน้าที่หลักๆของเราก็คือในเรื่องของการตรวจติดตามแล้วก็เฝ้าระวังสภาวะเรื่องสภาวะอากาศอยู่ค่ะ อย่างเช่นการพยากรณ์อากาศ
อืม
ถ้าหากว่ามีสภาพอากาศร้ายเกิดขึ้นมาแล้วก็มีการแจ้งเตือนให้ประชาชนได้รับทราบเพื่อหาทางป้องกันค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เรามีการสร้างเครือข่ายอุตุนิยมวิทยาเป็นเหมือนเป็นอาสาสมัครอะค่ะที่จะมาช่วยเราในเรื่องของการ
อืม
เผยแพร่ข่าวสารด้านพยากรณ์อากาศเป็นหลักค่ะ
ค่ะ อืมก็มีเครือข่ายนะคะที่จะมาช่วยด้วย
เรามีเครือข่ายใช่ค่ะ
อ๋อ
เราพยายามจะให้ความรู้เครือข่ายให้เราให้ช่วยเผยแพร่งานของเราออกไปอะค่ะให้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะเพื่อให้เรื่องของการพยากรณ์อากาศหรือว่าการแจ้งเตือนนะคะเข้าถึงประชาชนได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม ถือว่าเป็นการทำงานที่จริงๆแล้วเราต้องแบบอัปเดตกันวันต่อวันเลยใช่ไหมคะท่านผอ
เรามีการออกข่าววันละ3ครั้งแต่ก็อัป้เดตตลอดเวลาที่มีสภาพอากาศร้ายมีเรดาร์ตรวจอากาศที่ช่วยในเรื่องของเป็นการพยากรณ์อากาศระยะสั้นที่ช่วยเตือนในระยะสั้นๆอย่างประมาณ
โอ ค่ะ ค่ะ
1-2 ชั่วโมงเราเตือนได้ล่วงหน้า
อืม
ค่ะ
ค่ะก็เป็นการแจ้งเตือนล่วงหน้าด้วยนะคะหากมีเรื่องของภัยใดๆที่จะเกิดขึ้นจากสภาพอากาศนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
นี่สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมานะคะเราก็มีการเตรียมตัวตลอดเลยนะคะอย่างช่วงหน้าฝนแบบนี้ถ้ามีพายุนะคะก็จะมีการแจ้งเตือนมาจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือของเรามีการเฝ้าระวังสภาพอากาศตลอด24ชั่วโมงเราทำงานตลอด 24ชั่วโมงค่ะ
อืม ค่ะอันนี้ขออนุญาตสอบถามเป็นความรู้
ค่ะ
การทำงานแบบ 24 ชั่วโมงแบบนี้อะค่ะ จะต้องแบบทำงานในภายใต้ในการแบ่งจัดสรรหน้าที่กันยังไงบ้างคะ
คือมันเราแบ่งออกเป็นแต่ละส่วนอย่างที่มีส่วนพยากรณ์อากาศส่วนติดตามสภาวะอากาศส่วน
ค่ะ อ๋อ
เฝ้าระวัง
อืม
สภาวะอากาศค่ะเรามีการตรวจข้อมูลตลอดเวลา
ค่ะ อืมมีการทำงานที่แบ่งกันเป็นส่วนอย่างเตรียมพร้อมเลยนะคะเพื่อที่จะต้องติดตามสภาวะอากาศตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่เราได้เห็นกันนะคะการอัปเดตนะคะเรื่องของไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมินะคะเรื่องของว่าจะมีฝนตกในช่วงนี้ไหมนะคะหรือว่ามีพายุหรือว่าจะมีอากาศอย่างไรนะคะแล้งไหมร้อนจัดหรืออะไรใดๆก็ตามก็สามารถติดตามได้นะคะเพราะว่ามีเครือข่ายที่ก็จะคอยทำหน้าที่ในตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เครือข่ายของเราตรงนี้คือหมายถึงว่าเรามีเฉพาะอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานหรือว่าจริงๆแล้วเป็นเครือข่ายที่แบบในทั่วประเทศก็มีเช่นเดียวกันคะ
อันนี้ส่วนมากจริงเราทำทั่วประเทศคือเรามีศูนย์ทั้งหมด5ศูนย์ของกรมอุตุที่อยู่ประจำอยู่ตามต่างจังหวัดนะคะมีที่เชียงใหม่ก็เป็นศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกโทษค่ะภาคเหนือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ภาคใต้ก็มี2ที่คือที่เป็นศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
อื ม
แล้วก็ภาคตะวันออกก็อยู่ที่จังหวัดสงขลาแล้วก็มีอีสานก็มีอีสานบนอีสานล่างก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีมี5 ศูนย์ที่ซึ่งแต่ละศูนย์ก็ต้องไปสร้างเครือข่ายในพื้นที่รับผิดชอบของตัวเอง
ค่ะ อืมมี 5 ศูนย์ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเป็นการสร้างเครือข่ายร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการที่จะประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อที่จะให้เข้าถึงประชาชนได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วนะคะ
ใช่ค่ะ
ทว่าแล้วนะคะการดำเนินการนะคะของในพื้นที่ภาคอีสานนะคะก็มีเรื่องของการจัดตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนประชาสัมพันธ์และการศึกษาลุ่มน้ำชีค่ะซึ่งหน้าที่หนึ่งนะคะในคณะอนุกรรมการนี้นะคะจะต้อง คอยช่วยเหลือประชาชนด้วยนะคะ ซึ่งในหนึ่งในคณะอนุกรรมการนี้นะคะ ก็คือทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยค่ะคุณผู้ชมขออนุญาตสอบถามเรื่องของบทบาทของทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะที่เรามาทำงานร่วมขับเคลื่อนภายใต้คณะอนุกรรมการนี้ค่ะท่านผอ.ชนพิษคะเราได้มีการดำเนินการขับเคลื่อนร่วมกันกับทางคณะอนุกรรมการนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะบทบาทหลักของอุตุนิยมวิทยานะคะก็คือในเรื่องของการพยากรณ์อากาศเป็นหลักอยู่แล้วนะคะรวมถึงข้อมูลเรื่องของสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นข้อมูลน้ำข้อมูลอุณหภูมิข้อมูลความกดและข้อมูลอื่นๆซึ่งตรงนี้เราจะทำหน้าที่ในการให้ข้อมูลนะคะรวมถึงการพยากรณ์เนี่ยก็จะมีทั้งระยะสั้นระยะปานกลางระยะยาวซึ่งจะเป็นข้อมูลที่ใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
back office เป็นข้อมูลเบื้องหลังที่จะให้คณะกรรมการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่หรือว่าชุดเล็กเนี่ย
ค่ะ
ใช้ในการประกอบการพิจารณาว่าจะต้องดำเนินการยังไงบ้างในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของลุ่มน้ำชีค่ะ
ก็คือเป็นการแจ้งข้อมูลนะคะในส่วนของสภาพอากาศหรือว่าปริมาณน้ำฝนในช่วงนี้นะคะเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลในการที่จะทำงานกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นในทางคณะกรรมการชุดใหญ่หรือว่าคณะอนุกรรมการในชุดนี้นะคะก็สามารถที่จะได้ร่วมวางแผนร่วมกันนะคะภายใต้การทำงานของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชีค่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของสภาพโดยรวมอากาศของเราในช่วงนี้กันหน่อยค่ะท่านผอ.รุ่งระวีคะช่วงนี้ภาคอีสานค่ะสภาพอากาศโดยรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือช่วงนี้เดือนกันยายนเนี่ยค่ะเป็นเดือนที่ถือว่ามีปริมาณฝนเยอะที่สุดของภาคอีสาน
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะคือโดยคือเนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมและร่องฝนที่พาดผ่านอยู่ทางภาคแถบภาคอีสานนะคะซึ่งร่องนี้นี่ขยับขึ้นลงในแนวเหนือใต้
ค่ะ อื
เมื่อไหร่ที่มันพาดผ่านอยู่แถวเราเนี่ยฝนก็จะเยอะ
ม
อย่างเช่นที่ผ่านมาอย่างที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่ว่ามีฝนเยอะๆอันนี้คือเป็นตัวการ
ค่ะ
แรกตัวการหลักเลยของฝนที่เกิดในภาคอีสานในช่วงเดือนกันยายนแต่ว่ามันมีอีกตัวการหนึ่งที่เป็นมีผลกระทบก็คือเรื่องของพายุหมุนเขตร้อน
อืม ค่ะ
ซึ่ง พายุหมุนเขตร้อนตัวนี้นะคะเริ่มก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์
อืม
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็เคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์แล้วตอนนี้ก็รู้สึกคือเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้แล้ว
ค่ะ อืม
อยู่บริเวณตอนบนของทะเลจีนใต้ทีนี้พอเคลื่อนลงทะเลเนี่ยกำลังแรงขึ้นเป็นวันนี้เป็นพายุ
ค่ะ
depression อยู่เราก็คาดว่าในสักวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ค่ะน่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเคลื่อนตัวทางด้านทิศตะวันตกเข้าสู่ เวียดนามตอนกลางแล้วก็ผ่านพอขึ้นฝั่งเนี่ยก็จะอ่อนกำลังลงละ
อืม ค่ะ อื
จากพายุโซนร้อนเป็นพายุ
ม
depression แล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็คาดว่าผ่านประเทศลาวแล้วก็น่าจะเข้าทางอีสานบนบ้านเราแถวนครพนมหรือมุกดาหารด้านโน้น
ค่ะ อืม อื
ค่ะมีโอกาสเกิดแต่ว่าในช่วงเราคาดว่ามันจะขึ้นฝั่งประมาณที่20หรือว่า21เดือนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าพอขึ้นฝั่งเนี่ยผลกระทบของบ้านเราก็คือทำให้บ้านเรามีฝนตกหนัก
ม ค่ะ อื
มีลมแรงด้วยอาจจะมีฝนตกในบางพื้นที่ด้วยค่ะ
ม อืม
แถบอีสานบนค่ะแต่ว่าพอเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆเราอ่ะพออ่อนกำลังลงแล้วนะคะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเดี๋ยวถ้ามาเคลื่อนมาใกล้เราอีกเนี่ย
ค่ะ
อีสานทั้งแถบก็อาจจะมีฝนเยอะขึ้น ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นในห้วงเวลานะคะสักประมาณวันที่ 20 เป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
อาจจะต้องได้เฝ้าระวังเรื่องของพายุหรือว่าปริมาณฝนที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วในเดือนกันยายนของทุกๆปีก็เป็นช่วงที่ฝนจะเยอะที่สุด
ใช่ค่ะ
ในภาคอีสานนะคะแต่ว่าเดือนนี้ในปี
ค่ะ
2567 รู้สึกจะเจอฝนบ่อยมากเลยนะคะ เป็นเพราะว่าเรื่องของความกดอากาศต่ำหรือว่าเรื่องของพายุที่พัดผ่านเข้ามาตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้คือวันก่อนที่ไม่มีพายุยางิที่เข้ามาก็มีผลกระทบกับบ้านเราเหมือนกันถ้าไม่มีฝนเยอะ
ค่ะ อืมค่ะ
อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เดิมก็คือเยอะอยู่แล้วคือหน้านี้เป็นหน้าฝนของเราอยู่แล้ว
อ๋อเยอะอยู่แล้วแล้วมีพายุเข้ามาเสริมอีก
ใช่มีเข้ามาอีกมาเสริมอีกน้ำก็เลยเยอะมีน้ำปริมาณน้ำก็เยอะเพิ่มขึ้นนะคะ
อื ม ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะเลยเป็นที่มานะคะของการเกิดอุทกภัยในบางพื้นที่นะคะตอนนี้นะคะอย่างที่หนองคายก็กำลังเฝ้าระวังกันอยู่นะคะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะแต่ก็เข้าใจว่ามี
ค่ะ
เรื่องของปริมาณน้ำที่ลดลงแล้วนะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะสักประมาณวันที่ 20เนี่ยจะมีมาอีกเนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นอีกระลอกหนึ่งที่จะต้องเฝ้าระวังอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้ต้องมาดูเรื่องของปริมาณน้ำฝนกันแล้วค่ะว่าในช่วงของปริมาณน้ำฝนโดยรวมของปีนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างคะท่านผอ.ชวนพิษคะเราดูเรื่องของปริมาณน้ำฝนในปีนี้หนูว่าจะต้องเยอะมากกว่าเดิมแน่ๆเลย
ค่ะก็สำหรับในปีนี้นะคะในภาพรวมก็ถือว่าฝนจนตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับค่าปกติหรือว่าค่าเฉลี่ยที่เราเคยเป็นมาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นทำให้เราคาดการณ์ในเรื่องของปริมาณน้ำฝนในช่วงที่เหลือเนี่ยว่าจะยังมีเข้ามาอยู่อีกนะคะโดยเฉพาะผลกระทบจากพายุหมุนเขตร้อนหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
depression ที่กำลังจะเคลื่อนเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ในพื้นที่ของเรามีฝนเพิ่มขึ้น
อื
สุดท้ายแล้วสิ้นปีไปแล้วเนี่ยเราคาดว่าปีนี้ก็น่าจะมีฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยของเราที่เราเคยมีมานะคะเล็กน้อยค่ะไม่มากนักนะคะแต่ว่าคงจะได้ฝนมากกว่าค่าปกติค่ะ
ม อืม ค่ะ อืมนี่แหละค่ะก็อาจจะได้มากกว่าค่าเฉลี่ยนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะก็จะต้องเฝ้าระวังเรื่องของทั้งฝนแล้วก็สถานการณ์น้ำนะคะที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะหลายพื้นที่นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของปริมาณน้ำอย่างเดียวแต่ก็ยังมีเรื่องของลมที่มากับพายุนะคะอาจจะทำให้เกิดลมกรรโชกแรงอะไรต่างๆนะคะช่วงนี้ก็ต้องเตรียมรับมือกันไว้ด้วยนะคะ
ด้วย
หนึ่งในเรื่องของที่ประชาชนต้องเตรียมรับมือแน่นอนว่าหนูดีได้แจ้งว่าอาจจะมีเรื่องของลมกรรโชกแรงด้วยนอกเหนือจากนี้จะมีอะไรอีกไหมคะที่จะตามมาพร้อมกับเรื่องของพายุหรือว่าปริมาณน้ำฝนที่จะตามมาในช่วงนี้คะท่านผอ.รุ่งระวีคะ
ช่วงนี้ก็สามารถหลักก็คือสองเรื่องนี้ค่ะเรื่องของน้ำฝนที่จะตกที่อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่
ค่ะ อืม ค่ะ
จากอิทธิพลของพายุอย่างที่บอกไปอะค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ประชาชนคือส่วนใหญ่คือประชาชนต้อง รับฟังข่าวสารนิดนึง เพราะว่าการคือข่าวของเราเนี่ยเรากระจายไปทางหลายช่องทางมากเลย
อื ม
ทั้งไปที่
ค่ะ
สื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลาย เช่น LINE Facebook พวกนี้ค่ะ เราส่งนอกจากนี้ยังส่งให้หน่วยงานราชการที่เป็น
ค่ะ
ที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลเรื่องพวกนี้เช่นปภ.หรือว่า
ค่ะ อืม
ของกรมชลที่เราจะมี <coughs> ข้อมูลส่งไปให้อะค่ะ เรื่องของพยากรณ์อากาศตรงนี้ส่งไปให้ทางแต่ละหน่วยรับผิดชอบ เพื่อไปใช้ในการพิจารณาเตรียมพร้อมรับมือ
อืม
แล้วก็ช่วยพร้อมช่วยเหลือประชาชนนะคะ
อื
ค่ะ
นอกเหนือจากข้อมูลที่มีการเผยแพร่ทางโซเชียลหรือว่าที่เราเห็นกันโดยปกติเนี่ยนะคะก็ยังมีการส่งข้อมูลไปตามหน่วยงานที่จะต้องมีส่วนสำคัญในการที่จะมาช่วยป้องกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บรรเทาสาธารณภัยให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะอ๋อนี่แหละค่ะถึงได้เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้เข้าถึงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วมากเพราะมีการเตรียมตัวมีการเฝ้าระวังไว้ด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่แค่เรื่องของประชาชนที่ต้องเตรียมตัวนะคะเจ้าหน้าที่เองก็เตรียมตัวเหมือนกันนะคะอย่างนี้พี่น้องประชาชนต้องเตรียมรับมือเรื่องของฝนด้วยแล้วละอันหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของลมอากาศใช่ไหมคะที่อาจจะเยอะหน่อยช่วงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมตัวนะคะรับฟังข่าวสารติดตามไว้ได้เลยนะคะ บางทีนะคะไม่ใช่แค่เรื่องของปริมาณฝนอย่างเดียวแต่ลมนี้บางทีก็แรงมากอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนได้เช่นเดียวกันนะคะอย่าว่าแต่ในบ้านเรือนที่อยู่ไกลๆเลยค่ะในชุมชนเมืองเองนะคะก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะอาจจะเป็นจากเสาอากาศเสาไฟฟ้านะคะหรือว่าต้นไม้หรือป้ายโฆษณานี่น่ากลัวมากที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องเตรียมรับมือไว้ด้วยนะคะ
ได้ ค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรื่องของการที่เราได้มาพูดคุยข้อมูลการคาดการณ์นะคะการพยากรณ์อากาศนะคะเรื่องของปริมาณน้ำฝนสภาพอากาศนะคะเหล่านี้นะคะเป็นข้อมูลที่ทางคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชีนะคะก็ได้นำไปจัดทำนะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องของการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนนะคะ ท่านผอ.ชวนพิษคะเรามีความร่วมมือในการขับเคลื่อนร่วมกับคณะอนุกรรมการชุดนี้ยังไงบ้างคะที่ผ่านมาที่มีการประชุมกันโดยตลอดเนี่ยค่ะเราได้เข้าไปมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ค่ะก็นอกจากเรื่องของข้อมูลที่เราให้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม
หลังช่วงนี้ก็จะมีการส่งอินโฟกราฟิกต่างๆที่เราผลิตขึ้นนะคะจากทางศูนย์อุตุเนี่ยก็จะมีการผลิตอินโฟกราฟิกไม่ว่าจะเป็นการพยากรณ์อากาศเรื่องของปริมาณน้ำฝนแล้วก็การคาดการณ์ต่างๆเนี่ยออกเผยแพร่ในสื่อโซเชียลด้วยนะคะแล้วก็จะส่งให้คณะอนุกรรมการนะคะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อใช้ในการช่วยประชาสัมพันธ์นะคะก็จะสามารถทำให้ในการประชาสัมพันธ์ของเราจริงๆข่าวของอุตุเนี่ยก็จะได้ลงลึกมากขึ้นและพี่น้อง
อืม ค่ะ อืม
ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยหรือประชาชนก็จะได้รับประโยชน์ในเรื่องของข้อมูลที่ ถูกต้องนะคะตรงจากหน่วยงานตรงแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ
อืม ค่ะ นี่นะคะก็เป็นการทำงานนะคะที่ทุกๆครั้งนะคะในการประชุมนะคะเราก็มีส่วนในการที่จะต้องให้ข้อมูลนะคะแล้วก็เรื่องของอินโฟกราฟิกก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะที่ในที่ประชุมเองนะคะหรือว่าคณะอนุกรรมการนะคะก็จะได้นำไปเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะคะ
ใช่ค่ะ
ในคณะอนุกรรมการนี้นะคะเขามีการตั้งผู้สื่อข่าวลุ่มน้ำชีด้วย อันนี้นะก็จะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะให้ผู้สื่อข่าวลุ่มน้ำชีได้นำไปเผยแพร่ให้กับในชุมชนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะทำไมเราถึงเน้นย้ำในเรื่องของการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารในลุ่มน้ำชีนะคะเพราะว่าพื้นที่นี้นะคะก็เป็นพื้นที่ที่สำคัญนะคะในภาคอีสานและที่ผ่านมาถ้าแล้งก็แล้งหนักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอฝนจะมาก็มากันซะเยอะเลยนะคะก็ถึงได้ต้องเป็นเรื่องที่จะต้องมาเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมรับมือกันทุกๆปีนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะและที่สำคัญนะคะทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็เป็นอีกหนึ่งองคาพยพสำคัญเลยค่ะที่จะต้องมาช่วยกันนะคะในการที่จะจัดเตรียมข้อมูลนะคะและก็เข้าถึงขับเคลื่อนร่วมกันนะคะกับทางคณะอนุกรรมการนะคะการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชีนั่นเองค่ะท้ายนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางท่านผู้อำนวยการทั้งสองท่านนะคะได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะเดี๋ยวเริ่มที่ท่านผอ.ชวนพิษก่อนเลยค่ะมีอะไรที่อยากจะฝากถึงนะคะเรื่องของการเตรียมรับมือไหมนะคะหรือว่าการขับเคลื่อนการทำงานของคณะอนุกรรมการชุดนี้นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผอ.ชวนพิษเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็สำหรับสภาพอากาศในช่วงนี้นะคะเราก็จะทราบกันอยู่แล้วว่าเดี๋ยวก็จะมีฝนเข้ามาการเตรียมพร้อมรับมือเนี่ยก็พี่น้องอยากให้พี่น้องประชาชนนะคะติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสังคมออนไลน์นะคะของเราไม่ว่าจะเป็นของทางการของกรมอุตุเลยไม่ว่า Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะหรือ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะหรือจะดูข้อมูลเชิงลึกในเว็บไซต์ต่างๆนะคะก็มีเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ www.tmd.go.th นะคะซึ่งถ้าท่านติดตามจากช่องทางที่เป็นทางการเนี่ยก็จะได้ข้อมูลที่เป็นทางการนะคะแน่นอนนะคะแล้วก็อาจจะไม่ใช่ข่าวโคมลอยซึ่งสร้างความตระหนกแล้วก็
ค่ะ
ความแตกตื่นได้นะคะตรงนี้
อืม
ค่อนข้างเป็นห่วงนะคะในส่วนของข่าวลือข่าวลวงหรือข่าวปลอมซึ่งมีเข้ามาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็อยากฝากพี่น้องในช่องทางของการสื่อสารที่เป็นทางการของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อืม อันนี้สำคัญนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องข้อมูลปลอมเนี่ยข่าวปลอมอะไรต่างๆนี่เยอะมากเลยในหน้าสื่อโซเชียลนะคะ
ใช่ค่ะ
บางทีหลายหลายท่านที่รับสื่อโซเชียลเหล่านี้นะคะแล้วไปได้ข้อมูลปลอมมาก็ชอบมาตำหนิอุตุนิยมวิทยานะคะบอกว่าทำไมไม่แม่นเลยทำไมไม่จริงเลยนะคะเอ๊ะเดี๋ยวบอกว่าช่วงนี้จะมีฝนทำไมฝนไม่มาเลยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องไปเช็คในช่องทางที่เป็น Official นะคะอย่างถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
Facebook นะคะของทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ได้นะคะหรือจะเป็นทางเว็บไซต์นะคะของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะไปดูตรงนั้นดีกว่าจะได้ชัวร์ที่สุด
ใช่ค่ะ
นะคะอย่าไปดูข้อมูลปลอมนะคะแล้วก็แชร์กันไปเยอะซะด้วยนะคะอันนี้ต้องระวังด้วยนะคะค่ะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการรุ่งระวีค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะคืออยากจะให้ประชาชนติดตามข่าวสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะคะเนื่องจากว่าอีกวันสองวันนี้จะมีพายุเข้ามาซึ่งจะมีผลกระทบกับบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าไม่มั่นใจในข่าวเนี่ยค่ะ อาจจะมีพวก fake news เยอะเดี๋ยวนี้อย่างที่พูดคือติดต่อเราโดยตรงก็ได้ค่ะ
อืม ค่
ตามช่องทางของเราเช่นในเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของเรา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะถ้าไม่ชัวร์จริงๆนะคะก็สามารถสอบถามได้นะคะหรือว่าถ้าจะถามเรื่องของว่าช่วงนี้สถานการณ์น้ำจะเป็นอย่างไรนะคะทาง
ค่ะ
ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะก็จะให้ข้อมูลในเรื่องของปริมาณน้ำฝนนะคะแต่อาจจะไม่ได้บอกได้นะคะว่าน้ำจะลดลงน้ำจะเพิ่มขึ้นนะคะ
อันนี้ไม่ใช่หน้าที่
อันนี้เนี่ยต้องให้คุณผู้ชมเข้าใจบทบาทก่อนนะคะว่าถ้ามาถามว่าเอ๊ะนอกจากหนองคายที่ตอนนี้น้ำท่วมแล้วยังมีพื้นที่ ในภาคอีสานจังหวัดไหนจะมาอีกไหมคะจะได้เตรียมตัวเกิดมีประชาชนตื่นตระหนกนะคะอันนี้ถ้าเกิดจะสอบถามทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะจะได้รับทราบเรื่องของการพยากรณ์อากาศในเรื่องของน้ำฝนพายุนะคะอันนี้ให้ข้อมูลได้ถูกต้องแน่นอน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันนี้มาแน่ๆที่เหลือนี้นะคะเป็นเรื่องของการเตรียมรับมือของพวกเรานะคะพี่น้องประชาชนนะคะที่จะต้องมา รับฟังข้อมูลที่เป็นความจริงด้วยนะคะแล้วก็เตรียมรับมือการเตรียมรับมือคือไม่ตระหนกนะคะคุณผู้ชมเตรียมรับมือนะคะอย่างมีสตินะคะและที่สำคัญติดตามข่าวสารนะคะจากช่องทางที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะคะรวมไปถึงช่องทางนะคะหรือว่าข่าวสารนะคะที่มาจากคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชีนะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันนะคะและในคณะอนุกรรมการชุดนี้นะคะเขากำลังจะมีผู้สื่อข่าวลุ่มน้ำชีด้วยนะคะเห็นบอกว่าก็อยากมีอาสาผู้สื่อข่าวเช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมสนใจนะคะก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะอยากจะเป็นผู้สื่อข่าวของลุ่มน้ำชีนะคะนี่ค่ะช่วยกันประชาสัมพันธ์ในเรื่องของสภาพอากาศนะคะเรื่องของสถานการณ์ฝนเรื่องของสถานการณ์น้ำใดๆก็ตามหรือว่าสถานการณ์ การแห้งแล้งนะคะหรือว่าพื้นที่ในภาคเกษตรกรรมอะไรแบบนี้นะคะสามารถที่จะติดตามได้เลยนะคะเพราะว่ารายการมองอีสานผ่าน NBT ของเรานะคะก็จะเป็นหนึ่งในสื่อกลางนะคะที่จะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะรวมไปถึงทุกอย่างเลยนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะภายใต้พื้นที่ลุ่มน้ำชีนะคะเราก็จะทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์แล้วก็สื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมติดตามไว้ได้เลยนะคะกับรายการมองอีสานผ่าน NBT นะคะเราจะมีเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศนะคะเรื่องของสถานการณ์น้ำแล้วก็ ทุกกิจกรรมนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะกับคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชีนะคะยังไงก็ติดตามกันไว้ได้เลยนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านรุ่งระวีอ้นคดค่ะท่านผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะและท่านชวนพิษเงินฉลาดค่ะท่านผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ วันนี้รายการมองอีสานผ่าน NBT หมดเวลาลงแล้วค่ะหนูดีพร้อมแขกรับเชิญและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ